การได้รางวัล ลอรีอัล เนี่ยเป็นสิ่งที่สะท้อนความพยายามที่เราพยายามทำงานวิจัยมาอย่างต่อเนื่อง
มันก็เป็น reward อย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามาถูกทาง
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช จัดกิจกรรม NSTDA x Press Interviews เปิดให้สื่อมวลชนได้พบปะพูดคุยกับ สอง นักวิจัยหญิงของ สวทช ที่ไปคว้ารางวัลเชิดชูเกียรตินักวิจัยสตรีไทย จาก ลอรีอัล กรุ๊ป ประเทศไทย ในโครงการเพื่อสตรีในงานวิทยาศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วย ดอกเตอร์สัตวแพทย์หญิงชัลลิกา แก้วบริสุทธิ์ นักวิจัยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือ ไบโอเทค สวทช ที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรตินักวิจัยสตรีไทย และทุนสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ จากผลงานการพัฒนาต้นแบบวัคซีนโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร
วัคซีนต้นแบบที่เรามีเนี่ยเป็นวัคซีนชนิดเชื้อเป็นอ่อนฤทธิ์ซึ่งมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะมีการใช้งานวัคซีนนี้จริงๆในอนาคตเราต้องผ่านการทดสอบให้ครอบคลุมก็มองว่าในส่วนของฟาร์มรายย่อยเนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์เพื่อฟื้นฟูอุตสาหกรรมสุกรรายย่อยได้ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เอ เอส เอฟ ที่ระบาดในบ้านเรายังคงเป็นสายพันธุ์ที่เราสายพันธุ์สองแต่จริงๆแล้วตอนนี้มันมีสายพันธุ์ผสมที่ระบาดในแถบประเทศจีนเวียดนามหรือประเทศเพื่อนบ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่สำคัญว่าเราควรจะต้องมีการศึกษาวิจัยโรคตัวนี้และวัคซีนอย่างต่อเนื่องไม่ว่ามันจะเจอความล้มเหลวหรืออะไรมันคือการเรียนรู้และประสบการณ์ที่เราจะสามารถเอามาตั้งรับและรับมือกับโรคระบาดที่มันอาจจะเข้ามาในบ้านเราตอนไหนก็ไม่รู้
และดร.มัทกาคงขาว นักวิจัยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือนาโนเทค สวทช ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรตินักวิจัยสตรีไทย และทุนสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ จากผลงานการพัฒนาอนุภาคนาโนไขมันดัดแปลงพื้นผิว เพื่อนำส่งยารักษาโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
จะเป็นเทคโนโลยีในการกักเก็บยาในอนุภาคนาโนหรือว่าตัวพาขนาดเล็กอะค่ะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการนำส่งไปยังเป้าหมายได้อย่างจำเพาะเจาะจงค่ะโดย active ที่เราสามารถที่จะใส่ในอนุภาคตัวนี้ค่ะก็จะเป็นสารในกลุ่มที่เป็นยาเองหรือ bioactive จากธรรมชาติหรือว่าโมเลกุลต่างๆที่มาจากธรรมชาติซึ่งจะมุ่งเน้นในการที่จะชะลอป้องกันแล้วก็รักษาโรคในกลุ่มของไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะก็คือจะเป็นพวกเบาหวานความดันหัวใจหรือว่าหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจหรือว่ามะเร็งค่ะอนุภาคตัวนี้ค่ะมันสามารถที่จะ apply ไปในผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพได้หลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นพวก cosmeceutical supplement แล้วก็ยาที่พัฒนามาจากสมุนไพรด้วยเช่นกันค่ะ
นับเป็นการตอกย้ำอุดมการณ์ของ สวทช ที่มุ่งสร้างชาติด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยพัฒนางานวิจัยเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ตอบโจทย์ปัญหาสำคัญของชาติ และนำพาประเทศสู่ความยั่งยืน
การได้รางวัล ลอรีอัล เนี่ยเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพยายามที่เราพยายามทำงานวิจัยมาอย่างต่อเนื่องอาจจะระยะสิบปีระยะ สามถึงห้า ปีที่อาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นมันก็เป็นแรงขับเคลื่อนอย่างหนึ่งที่ทำให้สังคมหรือทำให้คนภายนอกเนี่ยได้เห็นว่า การพัฒนาและวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในประเทศของเราเนี่ยคืบหน้าไปถึงไหนบ้าง ทั้งในด้านที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของคนหรือสุขภาพสัตว์ ซึ่งในหลาย ๆ ด้านเนี่ยยังคงต้องการการผลักดัน
ก็มองว่ามันเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสที่เหมือนประกาศให้โลกรู้แหละค่ะว่างานที่เราทำอะค่ะมันก็สร้างประโยชน์แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับสังคมด้วยเช่นกันถึงแม้ว่ามันจะยากแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะมันก็เป็น reward อย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามาถูกทางและเราก็ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็เพื่อช่วยให้คนไทยมีสุขภาพดีได้จริงมันก็เป็น reward ที่ดีมากอย่างหนึ่งค่ะ
การได้รับรางวัลนี้นอกจากจะเป็นกำลังใจแต่ยังเป็นกระบอกเสียงอันนึงที่ทำให้สังคมได้รับรู้ว่าเออการวิจัยเนี่ยมันมีการพัฒนาในด้านไหนบ้างที่จะช่วยส่งเสริมให้คุณภาพชีวิตของประชาชนคนไทยเนี่ยดีขึ้นในทางไหนได้บ้างค่ะ